สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยได้มีข่าวตู้กาชารีรันเข้ามานะครับก็เราจะมาสรุปตู้นั้นกันเนาะซึ่งคลิปนี้ลงเนี่ยตู้จะมาต่อกันเลยต่อจากคลิปนะครับ ตู้นี้เนี่ยมาวันที่สี่เดือนแปดบ่ายสองโมงอยู่จนถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนแปดก่อนบ่ายสองโมงแน่นอนคลิปนี้ลงก่อนตู้มาเพียงสักไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่กำลังลังเลดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะเปิดกันเนาะสำหรับตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ละครรีรันนะผมบอกไว้ก่อนเผื่อผู้เล่นใหม่งงว่าเฮ้ยพี่ตู้ใหม่ใหม่แล้วเหรอไม่ใช่ไอ้นี้คือตู้ ที่เคยมีมาแล้วนะครับมันรีรันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับตู้จาก ภาคนอกบทโกโก้โซไซตี้นะครับทั้งสองตัวเนี่ย เป็นตัวละครที่เคยมีมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุนคิร่าหรือกินจอเนาะไม่ใช่ตัวละครใหม่ล่าสุดแต่อย่างใดแต่ถามว่า มันยังใหม่อยู่ไหม ระยะเวลามาได้ไม่ไม่นานนี้เองนะ น่าจะยังมาไม่ถึงครึ่งปีนะครับสำหรับอุนคิร่าและกินจอแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าทั้งสองคนนี้ ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวละครที่ ร่วมตู้ดีกว่านะครับว่ามันจะ น่าสนใจให้เราถวายเพชรหรือเปล่านะครับสำหรับตู้นี้ตัวแรกเลยคีระนะครับคีระ กลางๆนะครับเฉยๆไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ เอาเท่าที่ผมคิดได้ว่ามันจะไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็ลงเล่นปกติทั่วไปหอคอย ดันกิวได้อยู่ไหวอยู่นะครับตัวนี้ดันกิวโอเคอยู่นะสำหรับสังหารฮอลโลระยะไกลนะครับได้อยู่สำหรับคีระเนาะ ฮิสึกายะโทชิโร่นะครับไอตัวนี้เนี่ย เมื่อก่อนผมมองว่ามันดูดีนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมไปเล่นลองไปเล่นหลายรอบแล้วรู้สึกว่า gameplay มันดู ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับพอเก่งไหมก็อยู่ในระดับที่มันดูดีอะนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายทั้งความแรงแล้วก็ ability ไม่ได้สูงเยอะมากมายอะไรนะครับเมื่อเทียบกับตัวละครใหม่ ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับแต่คุณจะเล่นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับมันเล่นได้แน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะครับหอคงหอคอยไปเล่นตามโบนัสมันก็ผ่านได้นะครับดันธรรมดาทั่วไปมันเล่นได้แน่นอนนะครับส่วนดันกงดันกิวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวข้างคุณด้วยว่าตัวข้างคุณดีหรือเปล่านะถ้าเกิดตัวข้างคุณ ไม่ค่อยสมประกอบด้วยเอาตัวนี้ไปด้วยมันคงไม่ไหวนะครับแต่ถ้าตัวข้างคุณดีมากๆไอ้ตัวนี้หนึ่งทับห้ามันก็มันก็ไปได้นะครับมันอยู่ที่ตัวข้างแล้วก็ตัวที่คุณบังคับด้วยเนาะเพราะว่าดันกิวเนี่ยมันใช้ สามตัวละครนะครับแต่ถามว่าตัวนี้เหมาะกับตีกิวไหม ยังมองว่าเฉยๆอยู่นะครับไม่ได้เหมาะแบบคีระนะครับคีระมันเป็นตัวละครตีปกติไงแล้วรู้สึกว่าน่าจะมีการบ่อให้ด้วยนะอันนี้ผมไม่ confirm นะไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเจ้าคีระเนี่ยตีกิวได้อยู่นะครับแต่ไอฮิสึกายะนี่คือต้องดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ส่วนเจ้าชูเฮชูเฮเหมือนคีระเลยนะครับตีกิวแต่เก่งกว่า เยอะนะครับชูเฮเก่งกว่าคีระเยอะเลยนะครับตีกิวเผ่าเดียวกัน ชูเฮกันบ่อแน่นอนนะครับคีระก็น่าจะกันนะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ากันบ่อหรือเปล่าแต่ชูเฮเนี่ยกันแน่นอนนะครับกันบ่อแน่นอน อ่ากันบ่อกิวฮาร์ดฮอลโลระยะไกลแน่นอนชูเฮเนี่ยตีกิวได้ดีเลยนะครับสำหรับชูเฮไวเดย์รีเมคตัวนี้ตีกิวฮอลโลระยะไกลได้ดีเลยแล้วก็ หอคอยกับเก็บตรงเก็บแต้มธรรมดาทั่วไปมันผ่านได้ละสำหรับชูเฮไม่มีอะไรยากเกินไปนะครับหอคอยก็ไปลงตามตรงที่โบนัสนะครับส่วนดันเก็บแต้มอะไรพวกนี้มันไม่ยากอยู่แล้วคุณใช้ตัวอะไรในบรรดาพวกนี้คุณผ่านได้หมดแหละนะครับ กิมจอ หน้าที่หลักเขาเลยก็คือ drop น้ำหอมแดงนะครับตัวนี้เพิ่มน้ำหอมแดงห้าขวดหน้าที่มี มีแน่นอนสำหรับกิมจอเนาะแล้วก็เป็นตัวละครสีฟ้าที่ gameplay ดูดีเลยนะครับ gameplay ดูดีมากเลยสำหรับกิมจอเนาะในการ ลงเก็บน้ำหอมสีฟ้าขวดเล็กเนี่ยเจ้ากิมจอ gameplay ผมมองว่า มันเล่นลื่นอะลื่นสุดๆละในบรรดาตัวละครสีฟ้าที่ drop น้ำหอมสีแดงนะครับอ่าอันนี้ส่วนตัวนะผมไม่เคยเล่นหรอกแต่ดูจากตามันแบบมันดูลื่นกว่าอุนาอุโนฮานะอีก นะครับอ่าอันนี้ส่วนตัวเนาะ สำหรับกิมจอประมาณนี้นะครับ drop น้ำหอมเนาะก็หอคอยมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับเอาจริงๆทุกตัวละครเนี่ยผมจะไม่พูดซ้ำนะตัวละครทุกตัวเนี่ยมันผ่านหอคอยได้อยู่แล้วนะครับแค่ ให้ตรงตามเงื่อนไขของมันนะครับ งิน งินเนี่ยมันเล่นแค่ปกตินะครับมันไม่ค่อยมีสิ่งที่ ที่โฟกัสเหมือนแบบไอ้พวกเนี้ยคือแบบไปตีกิวหน้าที่หลักอะไรพวกนี้งินเหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับก็คือลงเล่นปกติหอคอยแล้วก็รู้สึกเขาจะมีบล็อกการหลบหลีกนะครับซึ่งมันเป็น passive ที่ดีเหมือนกันนะครับเผื่อเอาไปใช้ในบางดันนะครับไม่ว่าจะเป็นหอคอยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเงื่อนไขเยอะๆเนี่ย อาจจะมีตรงกับงินนะครับก็เอาไปใช้ได้เนาะผมจำได้ว่า gameplay เขาก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับเฉยๆกลางๆตัวนี้นะครับสำหรับงิน ไอเซนไวเดย์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในบรรดาสังหารเอสปาดาระยะประชิดนะครับสำหรับไอเซนซาสึเกะตอนนี้ยังไม่มีตัวละครตัวไหนที่สังหาร เอสปาดาที่โจมตีระยะประชิดเก่งเท่าเขานะครับ ผมทดลองใช้จริงเนาะไอเซนเนี่ยผมมีแค่หนึ่งทับห้านะครับน้ำหอมทำแค่สิบห้า อ่า ตี ตีกิวฮาร์ดอะ บอสตัวสุดท้ายไม่ใช้รถเกาะไอเซนตีจนตายเลย ขนาดไม่ใช้รถเกาะนะ เขาตีจนอีฝ่ายตายเลยนะครับเออคือ แรงมากนะครับตีทะลุเลยอ่ะไอเซนนี่คือแบบต้องบอกเลยว่าโคตรแรงเลยขนาดมีแค่หนึ่งทับห้านะพี่เขา ตัวไอเซนเนี่ยบวกความเสียหายเยอะมากในการตีกิลเอสปาดานะครับคือเจ๋งจริงๆ ผมก่อนที่จะได้อาบิรันมะเนี่ยก่อนที่จะได้นกมาเนี่ย ผมเอาไอเซนเนี่ยไปตีเอสปาดาระยะไกลยังผ่านเลย บอสตัวสุดท้ายเนี่ยแพ้สีด้วยนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งก่อนเนี่ยบอสมันเป็นสีฟ้าใช่ไหมไอเซนสีแดง ผมยังผ่านได้เลยใช้ไอเซนตัวนี้ไปผ่าน นะครับเออคือเก่งมากจริงๆนะครับใครที่กำลังมองหาตีเอสปาด้าอยู่เนี่ย ไอเซนบอกเลยว่าโอ้โหผมยกให้สองนิ้วเลยนะครับนิ้วโป้งยกให้สองนิ้วเลยนะครับเก่งจริงๆนะครับแรงจริงๆนะครับ ต่อไปฮิสึกายะโทชิโร่นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ drop ได้ดีมากๆเพราะว่าฮิสึกายะเนี่ย drop ทั้งน้ำหอมสีม่วง drop ทั้งหยาดน้ำสีม่วงนะครับ drop ทั้งหยด drop ทั้งน้ำหอมซึ่งมันเนื้อหอมมากในการลงเล่น raid boss เพราะปัจจุบันนะครับ raid boss เนี่ยจะเห็นเนาะหลายคนอาจจะเห็นว่าหลายห้องเนี่ย เขียนชื่อห้องไว้เลยว่าเฮ้ย พี่ต้องใช้ตัวละคร drop น้ำหอมไม่ก็หยาดน้ำนะ ถึงจะให้เล่นด้วยถ้าพี่ไม่ใช้คุณโดน kick คุณโดนเตะออกนะครับซึ่งไม่ต้องมองที่ไหนไกลนะครับผมก็เป็นนะครับผมก็ตั้งห้องแบบนั้นเออใครที่ไม่ใช้ตัวละครตรงตามเงื่อนไขผมก็เตะออกนะครับฮิสึกายะตัวนี้เนี่ย นอกจากได้น้ำหอมแล้วยังได้หยาดน้ำด้วยได้ทั้งสองอย่างไปในตัวไปลง raid boss โคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มเลยคือคุณแค่เอาฮิสึกายะไปอ่ะ บางทีคุณอาจจะใส่ของโง่ไว้นะ แต่ ฮิสึกายะมันเข้ามาก็ไม่อยากไม่ค่อยอยากเตะหรอกเพราะว่า แค่ตัวเขามายืนแช่ในห้องเนี่ยก็ คุ้มค่ามากแล้วนะครับเพราะเขา drop ถึงสองอย่างเลยนะครับส่วนในเรื่องของเกมพง gameplay เนี่ยถ้าไม่ตายเขาดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าไม่ตายเขาเนี่ย ทำ debuff ไม่พอยังลดเกราะอีกต่างหากนะครับซึ่งมันมีประโยชน์มากใน raid boss นะครับคุณกดเนี่ยบอสบางเลยตีหายโป๊ะโป๊ะหายเลยนะครับเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ดีมากคุณเอาไปเล่นใน raid boss เนี่ยบอกเลยว่าเนื้อหอมเลยนะครับสำหรับฮิซึกายะโทชิโร่สีส้มตัวนี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อง rate ก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงสองตัวละครนี้แบบครบกันนะครับไอตัวละครพวกนี้ผมขออนุญาตพูดแบบคร่าวๆเนาะไอตัวละครร่วมตู้นะครับผมไม่ค่อยอยากโฟกัสมากเท่าไหร่แต่ที่ผมพูดไปก็นั่นแหละหน้าที่หลักของเขานะครับคุณชอบหรือเปล่าคุณ อยากเดิมพันในการเปิดหาเขาหรือเปล่าอันนี้คุณต้องไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นมาดู rate กันก่อนนะครับสำหรับ rate ตู้นี้เนี่ยแน่นอนว่า หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนตู้ทั่วไปนะครับโอกาสได้ห้าดาวที่ตรงไฮไลท์ก็คือตัวละครข้างบนที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า ทุก step โอกาสหลุด rate อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ทุก step นะครับ step ที่หนึ่ง หก สิบเอ็ด สิบหก และก็ยี่สิบเอ็ดใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสอง เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด และก็ยี่สิบสองใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่สองร้อยลูกแก้ววิญญาณนะครับ และที่เหลือเนี่ยใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหมดนะครับทุก step เลยเนาะ แต่ว่ามันจะพิเศษตรง step ที่ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบและก็ยี่สิบห้าที่เขาจะการันตีตัวละครห้าดาวให้คุณไปเลยหนึ่งตัวแบบไฮไลท์นะครับก็แน่นอน คุณจะได้ตัวละครข้างบนนี้หนึ่งตัวแน่นอนนะครับซึ่ง random นะ อ่าก็ต้องไปลุ้นเอาว่าจะออกอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครหน้าปกของเรานะครับพระเอกสองคนในตู้นี้นะครับนั่นก็คือกิมจอนะครับ แน่นอนกิมจอก็ติดเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวละครสีเขียว สาย skill เอส พี ที่เลเวลสองร้อยของเขาเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบเจ็ดหน่วยนะครับซึ่งถือว่าเยอะเลยนะครับเขาเป็นผู้สังหารอารันคาก็จะตีอารันคาได้รุนแรงมากๆเลยนะครับ กิมจอเป็นตัวละครตีระยะประชิดเนาะตัวนี้เนี่ยเขาตีระยะประชิดหรือเรียกว่าโจมตีรูปแบบสีแดงนะครับทุก skill จะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงนะครับรวมถึงการโจมตีปกติด้วย skill สามสามารถชาร์จได้นะครับสามารถชาร์จแล้วปล่อยได้เนาะ skill หนึ่งปล่อยเป็น beam ไปข้างหน้านะครับก็ ยิงพุ่งไปข้างหน้าอารมณ์เหมือน ยามาโตะเกนริวไซตัวใหม่อ่ะที่ผมเพิ่งรีวิวไปอ่ะนะท่าหนึ่งคล้ายๆกันนะครับส่วนท่าสองจะอารมณ์เหมือนชูเฮบังไคฮิรันโกะร่างหน้ากากที่เป็นตัวสีส้มร่างนิยายร่าง original นะครับคือรวบก่อนแล้วค่อยระเบิดนะครับนี่คือ skill ของเขา ส่วนถ้าไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้ากิมจอเนี่ยจะมีลิงก์ก็คือลด cooldown skill อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill passive ที่เขาได้รับนะครับก็จะเป็น ไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมียกเลิกการ์ดศัตรูและเมื่อศัตรูติดอ่อนแรงเนี่ยกิมจอจะทำความเสียหายใส่ตัวละครที่ติดอ่อนแรงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับเขาจะประเคนให้แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ที่กิมจอได้รับเนาะก็จะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติกับเพิ่มขอบเขตของ skill ให้ skill กว้างขึ้นไกลขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพิ่ม hit skill บวกสองนะครับก็เป็น ability ที่สุดยอดสุดของสำหรับสาย skill นะครับเป็น ability ที่แบบสุดยอดระดับต้นๆเลยนะครับก็ในบรรดาตอนนี้เนี่ยในเกมเนี่ย เพิ่ม hit skill บวกสองเนี่ยคือเยอะสุดละในเกมนะครับณปัจจุบันนะครับก็คือแน่นอนกิมจอตัวนี้แรงระดับต้นๆของเกมเลยนะครับเพราะว่าเขามีเพิ่มฮิตถึงสองนะครับแรงมากจริงๆความเสียหายถ้าไม่ตายกิมจอแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงจากกิมจอก็จะติดเพิ่มไปเลยห้าวินาที ability นี้เขาเขียนว่าทีมและปาร์ตี้ก็แปลว่า ability นี้จะส่งผลทั้งทีมและก็ปาร์ตี้ของเรานะครับ เมื่อตัวละครสีเขียวเผ่าอลันคาโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติความเสียหายทั้งหมดจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือน passive อันนี้นะครับเหมือน passive อันนี้แค่เปลี่ยนจากอ่อนแรงเป็นสถานะผิดเป็นสถานะผิดปกตินะครับแค่เปลี่ยนจากอ่อนแรงเป็นสถานะผิดปกติพูดง่ายๆอารันคาสีเขียวทีมเราอะนะครับทีมเราใครก็ได้ที่เป็นอารันคาสีเขียวโจมตีใส่ตัวละครที่ติดพิษติดไฟติดอะไรก็แล้วแต่ที่มันติดสถานะผิดปกติอะ จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับแล้วก็จำนวน drop น้ำหอม สีฟ้าทั้งเล็กและก็ใหญ่เนี่ยเขา drop น้ำหอมใหญ่ด้วยนะกิมจอเนี่ย drop เพิ่มอย่างละห้าขวดนะครับ ability นี้ไม่ซ้อนทับกันคุณใช้กิมจอสี่ตัวก็เพิ่มมายี่สิบขวด นะครับประมาณนี้สำหรับกิมจอนะครับก็เป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งเลยที่เก่งนะครับ drop น้ำหอมได้ดีน้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็ก gameplay ได้ดีนะครับตัวนี้ตีกิวได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาแรงนะครับสำหรับสังหารอารันคาระยะประชิดเนาะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ อุนคิโอล่านะครับอุนคิโอล่าเนี่ยเขาเป็นตัวละครอารันคาแล้วก็เอสปาดาเหมือนกินจอเลยเขาเป็นตัวละครสีส้มนะครับเป็นตัวละครสีส้มสายโจมตีปกตินะครับ เอ ที เค อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบหกหน่วยที่เลเวลสองร้อยถือว่าโอเคนะครับเขาโจมตีระยะไกลนะครับเขาเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลก็โจมตีสีน้ำเงินนั่นแหละนะครับทุกการโจมตีของเขาเนี่ยมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดลูกกินนะครับมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดลูกกินถ้าไม่ตายติดลูกกินแน่นอนแล้วก็ทำ debuff ด้วยสำหรับทำให้ตายเขานะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ย อ่อนยวบอ่ะผมเรียกไม่ถูกอ่ะทำให้ฝ่ายบางอ่ะนะครับบางเลยนะครับ debuff เหมือนอารมณ์แบบฮิสึกายะข้างบนที่ผมพูดอ่ะนะครับเหมือนไอ้ตัวเนี้ยอ่าเหมือนตัวนี้เลยนะครับทำให้อีกฝ่ายเจอ debuff นะครับอ่อนยวบเลยแล้วก็ติดลูกกิน นะครับ อ่าประเด็นนะ <laughs> อยู่ดีๆก็ติดขัดอ่าอุนคิวล่าเนี่ยโจมตีปกติคือลิงก์ของเขาต้องบอกว่าลิงก์ของเขาคือโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโทษทีอยู่ดีๆเบอร์นะครับอุนคิวล่าเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือลิงก์ของเขานะครับ skill passive ที่เขาได้รับนะครับก็จะมี ไม่ติดออนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุนคิวล่าไม่ติดออนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไว้กันบ่อเอสปาดานะครับเขาไปตีกิวเอสปาดาได้เลยทั้งไกลทั้งไกลนะครับเขาไม่ติดบ่อแน่นอน โลบิเชินบวกหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่ออีกฝ่ายติดลูกกินอุนคิวล่าจะทำ damage ได้แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดลูกกินนะครับทุกการโจมตีเลยนะครับ ability ที่อุนคิวล่าได้รับนะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งนะครับเมื่ออีกฝ่ายติดลูกกินติดนานขึ้นสองวินาทีมี super armor คืออุนคิวล่าโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับมียกเลิกการ์ดศัตรูด้วยศัตรูไม่สามารถการ์ดการโจมตีได้นะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับอุนคิวล่าจะบวก เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะอุนคิวล่าจะบวก เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เหมือนเขาเขียนมาไม่หมดเขาเขียนว่าเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติใช่ไหม แต่มันต้องติดจากอุนคิวล่านะ คนอื่นทำติดมันไม่ขึ้นนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคนอื่นทำติดเนี่ยมันไม่ขึ้นต้องแค่ตัวเองทำติดเท่านั้นนะครับก็คือติดลูกกินจากอุนคิวล่าเนี่ย จะบวก เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เหมือนไอเซนเลยนะครับ ability นี้ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อคุณลงแบบกิลจะกลายเป็นเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พูดง่ายๆอุนคิวล่าตีเอสปาดาแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นสู้แบบกิลเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรที่ไม่ใช่แบบกิลเนี่ย จะ พี วี พี พี วี อี สังเวียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อคุณเปลี่ยนไปเป็นตีกิลมันจะให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ ความเสียหายของโจมตีสีน้ำเงินก็คือโจมตีระยะไกลของอุนคิวล่าเนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณลงอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างเลยทุกคอนเทนต์เลยมันจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นกิลนะครับเพราะว่าเมื่อคุณลงแบบกิลเนี่ยมันจะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุนคิวล่าเป็นตัวละครสังหารเอสปาดาระยะไกลที่เก่งที่สุดในเกม นะครับเขาเป็นตัวละครตีเอสปาดาระยะไกลที่เก่งที่สุดในเกมสำหรับสายโจมตีปกติ ไอเซนเนี่ยคือตัวละครที่โจมตีระยะประชิดเอสปาดาระยะไกลที่เก่งที่สุดเอ้ยระยะประชิด เอสปาดาระยะประชิดที่เก่งที่สุดในเกมส่วนอุนคิล่าเหมือนไอเซนแต่เป็นระยะไกลนะครับซึ่งถามว่ามีสองตัวนี้เนี่ย มันไขว้ไปเล่นระยะไกลระยะไกลได้ไหมได้นะครับอุนคิล่าเอามาแถในระยะใกล้ก็ได้ ไอเซนเอาไปแถในระยะไกลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระยะของตัวเองจะโชว์ประสิทธิภาพได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันได้โบนัสนะครับแรงมากๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับสรุป ตู้นี้นะครับมาสรุปอีกทีทิ้งท้ายนะครับกิมจอเนี่ย ตีกิวก็ได้ drop น้ำหอมก็ได้นะครับได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ตัวเขาเก่งนะครับมีความแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพิ่มฮิตคือแบบเพิ่มทั้งสองเนี่ยนะครับ gameplay ไม่น่าเกลียดนะครับ gameplay ดูดีนะครับ อุนคิวล่า เก่งตีแรงนะครับตีขึ้นบวกแปดสิบปุ๊บโคตรแรงเลยอารมณ์เหมือนไอเซนสีเขียวที่ผมรีวิวไปอ่ะใกล้เคียงกันนะครับแค่ไอเซนตัวนั้นดีกว่านะครับอ่าใกล้เคียงกันนะครับอ่าแต่ไอเซนตัวนั้นดีกว่าเพราะว่ามันมี boost มีโล่มีเกตเอฟเฟกไอ้นี่ไม่มีนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ความแรงนะครับแต่มันแรงไหมมันแรงจริงๆมันโคตรแรงเลยแถมถ้าไม่ตายยังเป็น debuff อีกเอาไปเล่นมือได้ด้วยนะครับสำหรับอุนคิวล่าเนาะ ฮิซึกายะตามที่บอกเลยนะครับ drop ทั้งหยาดน้ำแล้วก็น้ำหอมถ้าไม่ตายก็ทำ debuff มีอะไรแต่ละอย่างคือดูดีเลยเอาไปลง raid boss คือเนื้อหอมเลยนะครับไอเซนตีเอสปาด้าระยะประชิดได้ดีมากๆสำหรับตัวนี้นะครับเก่งมากๆนะครับเอาไปแถระยะไกลก็พอได้นะครับยิน เฉยๆนะครับกลางๆพอพอดูได้นะครับก็มีที่พิเศษหน่อยก็คือบล็อกการหลบหลีกของไร้สังกัดนะครับอันนี้คือที่ดูดีหน่อยก็จะได้ไปใช้ใน หอคงหอคอยนะครับถ้าผมผิดพลาดต้องขออภัยนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไร้สังกัดหรือเปล่านะครับแต่ประมาณนี้สำหรับยิน เจ้ากิมจอเนี่ยก็ drop น้ำหอมสีแดงนะครับ gameplay ดูดีนะครับชูเฮตีกิวอารันอาฮอลโลไม่ใช่อารันคาพูดผิดขออภัยนะครับตีฮอลโลระยะไกลได้ดีนะครับสำหรับชูเฮเก่งเลยเป็นระดับต้นๆสำหรับสังหารฮอลโลระยะไกลนะครับฮิซึกายะก็เอาผ่านคอนเทนต์ปกตินะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย gameplay ก็ ไม่แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดูดีมากนะครับโดยรวมคือพอดูได้นะครับคิระเหมือนชูเฮแต่อ่อนกว่านะครับอ่อนกว่าแบบเห็นได้ชัดนะครับชูเฮดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะได้คิระให้ได้ชูเฮเถอะเชื่อผม <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะครับจะเปิดไม่เปิด <coughs> จะเปิดไม่เปิด ลองคิดดูนะครับผมตอบแทนคุณไม่ได้เนาะเพราะว่าแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกัน ถ้าคุณอยากเอาไปตีเอสปาด้าคุณกำลังติดปัญหาอยู่ว่าเฮ้ยเอสปาด้าตีไกลฉันไม่ผ่านสักที อยากผ่านแล้วอุนคิวล่า ได้มาผ่านไหมผ่าน ผมรับประกันแค่น้ำหอมสิบผมว่า ก็ตีไส้แตกแล้วอ่ะอุนคิวล่านะครับแต่ลืมพูดไปอยู่ที่ตัวข้างคุณด้วยนะถ้าเกิดคุณมีแค่อุนคิวล่าตัวเดียวน้ำหอมแค่สิบ ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำน้ำหอมเยอะ บางคนเขาทำโซโล่มาก็มีเหมือนก็มีเหมือนกันอุนคิวล่า solo queue น้ำหอมยี่สิบ คัมภีร์หนึ่งไอ้นั้นไหวนะครับเออมีคน test มาแล้วนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่ที่ของด้วยแหละอ่าเพราะฉะนั้นผมจะไม่ การันตีอะไรมากมายเอาแค่นี้แล้วกันว่าถ้าคุณมีชีวิตคุณสบายขึ้นสำหรับตีเอสปาดานะครับระยะไกลสำหรับตีกิว กิมจอเมื่อคุณมีคุณสบายขึ้นในการ drop น้ำหอมใหญ่นะครับน้ำหอมเล็กผมไม่รู้ว่าคุณมีตัวละคร drop อื่นไหมแต่กิมจอมัน drop น้ำหอมเล็กด้วยนะครับได้ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก gameplay ดูดีเล่นได้แหลกนะครับส่วนตัวอื่นๆก็ตามที่ผมว่ามาประมาณนี้เลย จะเปิดไม่เปิดขึ้นอยู่กับคุณเลยนะครับยังไงก็อย่า all in หมดตัวแล้วกันเนาะเพราะว่ากลางเดือนท้ายเดือนเราไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับช่วงนี้ค่อนข้างน่ากลัว นะครับเพราะว่าจากที่ประกาศมามันจะมีอะไรพิเศษไม่รู้ว่ากลางเดือนนะครับเพราะว่ามันจะมีตู้ฟรีให้ด้วยกลางเดือน ซึ่งอารมณ์เหมือนตู้พันปีอะที่แจกห้าดาวฟรีเลยหนึ่งตัวนะครับแต่กลางเดือนเราไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นให้อะไรมานะครับ ในทางที่มันแย่สุดก็จะเป็น movie แล้วก็นิยาย มันจะเป็น limited สามตู้ติดนะครับอันนี้คือในทางที่แย่นะครับแต่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่มันก็ ถ้ามันมาก็ลองกันนะครับประมาณนั้นเลยเนาะ อย่างไรก็แล้วแต่เก็บตู้เอ้ยเก็บเพชรไว้ด้วยนะครับไอ้ที่ตู้ที่ผมพูดเมื่อกี้มามันคือการคาดเดานะครับไม่ใช่ เรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมาแค่จากในหัวสมองผมคนเดียวนะครับไม่ได้ confirm นะครับ เชื่อ Official ชื่อเกมอย่ามาเชื่อผมมากให้เชื่อ Official ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะประกาศอะไรดูที่เกมประกาศถ้าเกมไม่ประกาศมาผมไม่รู้ข้อมูล นะครับเพราะผมก็เอาข้อมูลมาจากเกมนะครับประมาณนี้เลยไว้เจอใหม่คลิปหน้าเนาะใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันเนาะ ก็วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ